ลูกค้าใช้แชมพูปิดผมขาวเป็นประจำนะคะ เมื่อเทสผมผ่านแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มกันเลยค่ะ ตัดแต่งทรงผมตามความยาวที่ลูกค้าต้องการหรือทรงที่ลูกค้าต้องการนะคะ จากนั้นนำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูล้างสารเคมีของสามบวกนะคะ หมักทิ้งไว้ที่เตียงสระ สามถึงห้า นาที แล้วก็มาลงน้ำยายืดได้ดัดได้ของสามบวกสูตรปานกลางนะคะ ผสมเชื่อมบรรทัดแกนผมโมเดิร์นเพก เอ หนึ่งฝาค่ะ เมื่อทิ้งน้ำยาไปสักระยะนะคะ ให้เพื่อนๆใช้หวีนะคะ หวีน้ำยาออกมาแบบนี้นะคะ สารเคลือบที่เคลือบอยู่บนเส้นผมลูกค้าจะหลุดออกมากับน้ำยานะคะ ให้เพื่อนๆเติมน้ำยาสูตรเดิมนะคะ ลงไปที่ปลายเพิ่มค่ะ แล้วก็เช็คความยืดหยุ่นเมื่อความยืดหยุ่นได้แล้วก็ล้างผมให้สะอาดนำลูกค้ามาม้วนลอนเคสนี้กิ๊กใช้ที่ม้วนไทเทเนียมนะคะ จากนั้นก็ลงน้ำยาโกกแบบน้ำสระผมให้สะอาดแล้วเป่าแห้งก็จะได้ลอนเด้งๆแบบนี้เลยค่ะ